สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวถ่ายน้ำมันเครื่อง รถยนต์นะครับ Mazda 2มาแนะนำอุปกรณ์ครับ เปิดตัวกันด้วยคลิปวิดีโอรูปอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น ประแจนะครับแหวนข้างเบอร์ 17 นะ ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉก1ตัว กรวยเติมน้ำมันนะครับ ก็แม่แรง แม่แรง1ตัวนะครับ ขายังนะครับขายัง ตัวนี้2ตัวนะครับ2ข้างแล้วก็ ถาดรอง น้ำมันครับถาดรองน้ำมันเก่า น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับเป็น Shell Helix HX8 นะครับ 0W20 นะครับ อันนี้เป็นสังเคราะห์แท้นะครับแกลลอนละ3ลิตร Mazda 2เนี่ยก็จะใช้ประมาณ4ลิตรนะครับ ซื้อมา2แกลลอน ไว้ ใช้ในครั้งหน้าได้ ตัวนี้สังเคราะห์แท้ก็ ตามสเปคก็เขาบอกว่าใช้ได้10,000 กิโลนะครับ แต่ว่ารถผมเก่าแล้วผมก็จะเซ็ตไว้ประมาณ 7-8 พันโลนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายทีหนึ่ง อันนี้ก็ ซื้อมาเมื่อเช้าแกลลอนละ680ก็ราคาแต่ละพื้นที่นะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเท่าไหร่3ลิตร 0W20 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แหวนรองน้ำมันนะครับแหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ14 มิลแหวนทองแดงนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง Mazda 2อันนี้ผมใช้เป็นของแท้นะ ของแท้ ร้านอะไรนะไม่รู้แท้จริงหรือเปล่า อันนี้กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ่ายน้ำมันเครื่องเองบ้านๆนะครับอุปกรณ์ มีประมาณนี้มีกระดาษรอง เผื่อน้ำมันหก รองอ่างน้ำมันนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ มีประมาณนี้ ก็ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน เข้าไปทำงานใต้ท้องรถนะครับ ก่อนอื่นใดเลยก็ อย่าลืมนะครับเกียร์ เข้าเกียร์ parking ไว้นะครับ แล้วก็เบรกมือ ดึงขึ้นไว้ โอเคเพื่อ safety นะครับไม่ให้รถมันไหลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันต่อ อันดับแรกเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการยกรถนะครับใช้แม่แรง กับขายังนะครับ ตรงใต้ตรงนี้มันจะมีคีบอยู่ให้ตัวหัวแม่แรงเนี่ย สามารถยกดันขึ้นได้นะครับ นี่มีคีบอยู่ตรงนี้ แล้วเอาแม่แรง ยัดเข้าไปแล้วก็ยกขึ้น ใช้ขยังรองนะครับขายังรองเพื่อ safety นะครับ เราเข้าไปทำงานใต้ท้องรถ เดี๋ยวเราไปยกกันเลย ก็เราเข้ามาใต้ท้องรถกันแล้วนะครับ ตัว ที่เราจะถอดอันดับแรกก็เป็นน็อต เพจยึดตัวนี้นะเพจพลาสติกตัวนี้เอาออก เราก็จะเห็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ ข้างใต้ตัวนี้นะครับ ใช้ แฉก ตัวนี้ ถอดน็อตแฉกตัวนี้ออกมานะครับ เพจตัวนี้ออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะเห็น กองน้ำมันเครื่อง กับ น็อต ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ น็อตเดนน้ำมันเครื่องตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวนี้ออกเพื่อเดนน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ ตัวนี้ตัวที่เห็นในรูปนะครับโอเค ใช้ประแจแหวนเบอร์17นะครับ จับ ประแจแหวนจะดีกว่านะครับลงหัวน็อตจะไม่เสีย แล้วก็หมุน ประแจไป ทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเคเป็นการถอดน็อต อันนี้ผมคลายน็อตเดนน้ำมันเครื่องได้แล้วนี่ ผมก็จะ น้ำมันเครื่องออกแล้ว โอเคทิ้งไว้สักครู่นะครับให้มันเดนออกให้หมด อันนี้ก็เป็นน็อต เดนน้ำมันเครื่องที่ผมถ่ายออกมาครับน็อต ก็จะมีแหวน รองตัวนี้ แหวนรองน็อตน้ำมันเครื่อง ก็ เปลี่ยน อันนี้ก็บางแล้วอัดเข้าไปมันก็จะแบน ก็จะช่วยให้น็อตเราขันแน่นขึ้นหรือว่า ไม่ให้มันรั่วมันซึมนะครับ ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้ว ของเก่าของใหม่ หนาวกันนิดนึง โอเคใส่เข้าไป เดี๋ยวเรารอน้ำมันเครื่องเดียวบอกแล้วเราไว้ปิด รูถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้น้ำมันเครื่องก็ใกล้จะหมดแล้ว เริ่มหยดแล้ว เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง ให้หมดเกลี้ยงเลยของเก่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาถ่าย เอาถอดกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ดำๆกลมๆตัวนี้นะ ใช้มือบิดออกนะ ตอนเราใส่เข้าไปแล้วก็มือบิดเข้าไป ก็ ไม่น่าจะแน่นมาก ออกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับน้ำมันเครื่องก็ เริ่มหยดแล้ว แล้วก็จะเอาน็อตเนี่ยปิดรูน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ปิดเลย เดี๋ยวก็ ใช้ประแจ อัดประแจขันอัดอีกทีหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็กรองน้ำมันเครื่องครับ ตัวใหม่ โอลิงตัวนี้ก็จะมีน้ำมันฉาบอยู่นิดหน่อยครับเวลาใส่เข้าไปแล้วก็ ช่วยเราใส่ได้ง่ายขึ้นลื่นๆครับโอลิงตัวนี้สำคัญนะ ช่วยซับแรงแล้วก็ช่วยกันน้ำมันซึมออกมา จากตัวเครื่องครับ นี่ก็เกลียวใส่เข้ามา ก็ค่อยหมุนเข้าไปครับอย่าให้ปีนเกลียวเดี๋ยวเกลียวเสียขึ้นมานี่ เรื่องใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปใส่กรองน้ำมันเครื่องกัน ก็ก่อนจะเอากรองน้ำมันเครื่องไปใส่ผม ก็เอา จะเอาน้ำมันเทไปนี้ ให้เต็มรูนี้พอดีนะครับ เพื่อเวลาเราเติมน้ำมันข้างบนเครื่องเนี่ย จะได้ไม่ต้องเผื่อตัวนี้ เราจะได้รู้ว่าตัวนี้มันเต็มแล้ว ข้างล่างเนี่ยมันเต็มแล้ว เติมกันเลย นี่ผมเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้ว ข้างในนี้ เดี๋ยวเราจะไปใส่ ประกอบเข้าไปในเครื่องกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่กรองน้ำมันเครื่องกัน ตรงนั้นจะเป็นเกลียวตัวผู้นะครับ เป็น ยึดกรองน้ำมันเครื่องแป้นมันค่อนข้างสกปรกนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแป้นมันหน่อยผ้าเช็ด เราก็จะใส่ กรองน้ำมันเครื่องกันเลย ค่อยๆปั่นค่อยๆปั่นเข้าไปเนี่ยให้เกลียวมันเข้า อย่าไปฝืนมันนะ นี่เข้าแล้ว โอเคบิดเข้าไป ให้แน่น ลื่นมือ ลื่นน้ำมันไปนะ น่าจะแน่นละโอเคประมาณนี้ น็อตน้ำมันเครื่องโอเค ขันแล้ววันนี้ขันแล้ว แน่นแล้วเดี๋ยวเราต่อไปเราไปเติมน้ำมันเครื่องกัน ก็มาถึงขั้นตอนเติมน้ำมันเครื่อง ก็เป็นฝานี้เนาะบิดออกเติมน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็กรวย ที่เราเตรียมไว้ น้ำมันเครื่อง แกลลอนนี้3 ลิตร ก็ ใส่เข้าไปเลย3 ลิตรหมดก่อนเลย ข้างล่างเราปิดแล้ว มั่นใจได้ไม่หกแน่นอน แกลลอนนี้3 ลิตรใส่หมดเลยนะครับแกลลอนแรก ค่อยๆเทนะแต่มันจะล้นกรวย เดี๋ยวน้ำมันเราก็จะขาดอีกประมาณ1 ลิตรนะ อีกแกลลอนหนึ่งเราก็จะเติมประมาณ1 ลิตรกับปริมาณเรานะค่อยๆดึง ดูเข็มน้ำมันเอา ดูเข็มน้ำมันครับดูเข็มน้ำมัน นี่ ก็ได้ประมาณ นี้นะยังขาดอยู่ใส่ประมาณ 75% ของ ขีดบนนะประมาณนี้นะใส่เข้าไป เติมอีก นี่แล้วก็ อาจจะใกล้เคียงแล้ว เลยมีเดียมมาประมาณ 75% ของขีดบนนะ สมมติว่าขีดบนเป็นเต็มร้อยก็เติมเข้าไปประมาณ 75% วัดดูหลายๆที่ครับเพื่อความ แน่ใจ นี่ค่อนข้างแน่นอนแล้ว ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการแล้ว เราเติมน้ำมันได้ ตามเกณฑ์ที่เราต้องการแล้วมันจะปิด ปิดฝาตรงนี้ ให้สนิทนะทั้งสองตัว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปิดถาดรอง ตัวใต้ตรงนี้นะที่เราถอดมาที่แรก ก็เป็นตะขอ เกี่ยวตรงนี้นะเสียบ สไลด์เข้าไป น็อตเกลียวปล่อยยึดตรงนี้ อันนี้เสร็จละขั้นตอนใต้ท้องรถ ต่อไปเราต้องเอาขายางออกเนาะ ขั้นตอนใต้ท้องรถเราเสร็จแล้ว ยกขึ้น ยกขึ้นเพื่อให้ลอยพ้นขายาง โอเค เอาขายางออก แล้วก็แม่แรงลง โอเคเรียบร้อยหนึ่งข้าง ไม่แรงลงอีกเอาขาย่างลงอีกข้างหนึ่ง ยกรถขึ้น เพื่อให้ลอยพ้นขาย่าง พ้นแล้วขาย่างออก เสร็จแล้วก็เอาแม่แรงลง โอเค เรียบร้อย